ครับสวัสดีครับเด็กๆครับพบกับคณิตศาสตร์น่ารู้กับครูคำนวณนะครับพบกันวันนี้ครับกับ Math Test ที่ 11 นั่นเองครับวันนี้ครับครูคำนวณมีโจทย์มาฝากเด็กๆครับเป็นโจทย์เกี่ยวกับเรื่องของเลขยกกำลังและก็เอามาหารกันแบบนี้ครับ4ยกกำลัง50หารด้วย2เท่ากับ2ยกกำลัง99ผลลัพธ์ตรงนี้ ถูกหรือ ผิดครับ เอ๊ะเราจะทำยังไงดีครับเด็กๆสังเกตครับถ้าเราเอา4ยกกำลัง50ไหวไหมครับไม่ไหวไม่ไหวนะครับเพราะฉะนั้น2ยกกำลัง99เราก็ไม่ทำนะครับเพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงดีครับที่จะทำให้2ตัวนี้ตรวจสอบดูว่าเท่าหรือไม่เท่าเพราะฉะนั้นวันนี้ครูคำนวณมีวิธี มาแนะนำเด็กๆครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้ครับเราเห็นเลข4เราเห็นฐานเป็นเลข2ตัวนี้คือ keyword ชี้เป้าให้เราเพราะนั้นเราต้องจัด4ตัวนี้ให้อยู่ในรูปของฐานเป็นเลข2ครับ มาดูกันเลยครับเด็กๆครับเพราะฉะนั้น4นะครับเราสามารถจัดได้ดังนี้ครับก็คือเขียนอยู่รูปของ ฐาน2ครับเพราะฉะนั้น4ของเราก็คือ2ยกกำลัง2ใช้สมบัติของเลขยกกำลังนะครับแล้วทั้งหมด ยกกำลัง50นะครับส่วนด้วย2กำลัง1หรือ2นั่นเองนะครับเท่ากับ2ยกกำลัง99สมบัติเลขยกกำลังบอกว่าถ้าเป็นเลขชี้กำลังซ้อนกันให้นำเลขชี้กำลังมาคูณกันได้ครับ ตรงนี้ครับสมบัติครับเดี๋ยวครูคำนวณเขียนให้ดูครับบนนี้เลยนะครับ a ยกกำลัง m ใช่ไหมครับทั้งหมดยกกำลัง n จะเท่ากับ a ยกกำลัง m คูณ n นั่นเองอยู่ข้างบนนี้นะครับคราวนี้ของเราครับยกกำลังซ้อนกันให้เอาเลขชี้กำลังมาคูณกันกลายเป็น2ยกกำลัง50คูณ2นะครับ50คูณ2ก็ได้เท่าไหร่ครับ100นะครับ นี่ ส่วนนะครับด้วย2กำลัง1หรือ2นั่นเองนะครับ เท่ากับ2ยกกำลัง99ไหม นะครับการหารกันให้เอาเลขชี้กำลังมาทำไมกันครับลบกันนั่นเองนะครับ2ยกกำลัง100หารด้วย2ยกกำลัง1ก็คือ เอา2นะครับยกกำลัง 100 ลบด้วย 1 นะครับ เท่ากับ 2 ยกกำลัง 99 ไหมครับ เท่ากันนะครับ เก่งมากเลยครับ ได้ 2 ยกกำลัง 99 นะครับ เท่ากับ 2 ยกกำลัง 99 เพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเอง เห็นไหมครับ เด็กๆครับ เริ่มสนุกกับ Math Test แล้วใช่ไหมครับ สามารถใช้วิธีการต่างๆ มาคิดโจทย์ที่ดูเหมือนจะยาก และทำให้เกิดความง่ายนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ครูคำนวณก็ขอจบ Math Test ที่ 11 ไว้เท่านี้ เดี๋ยวเราไปติดตาม Math Test ต่อไปกันนะครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย